สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม โอ้ 1,600 คนเลยเหรอ Hi Jay CEO of CO2 ใช่ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย แบบว่าแปลกๆ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก เป็นไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ โอ้ย 2,001 เลยเหรอ โอ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมา เปิดคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่า โอ้ 2,002 คน สวัสดีฮะ โอ้ไม่ได้ไลฟ์นานมาก แบบ 2 ปีได้ละเนาะ คริคริคิดถึงเฟิร์สสวัสดีครับ 2,305 คน ไม่ได้ไลฟ์นานมาก วันนี้ใครแกล้งเธอจะสาบแน่ๆ วันนี้คนดูถึงหมื่นแน่ ไม่ได้ไลฟ์นานจริงๆนะแบบ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก มาแป๊บเดียวครับ ผม จะมา ทำภารกิจ 2,400 คน สวัสดีครับ รอเธอหน้า IG ทุกวันเลย รู้เปล่า คิดถึง คิดถึงมาก ขอบคุณครับ รอติดตามนะครับ เร็วนี้ต้องมีอะไรแน่นอน ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่นะครับ เราจะมา ร้องเพลง กันนะครับ เพราะว่า เรา เป็น แค่ที่ปรึกษาครับ แป๊บนึง เข้าอย่างนี้เลยเหรอ มาครับ เพราะว่าเราเป็นแค่ รับบทเป็นคนแพ้ครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ลืมเนื้อ
เป็น ได้แค่ที่ปรึกษา ขอแค่เธอทักมา ฉันก็พร้อมจะฟัง เป็น แค่คนคอยแอบหวัง ที่มีความสำคัญ เมื่อเธอไม่มีใคร แต่ทำไงเธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี ทุ่มเทไปก็เป็นได้แค่นี้ รับบทเป็นคนแพ้ เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่งที่จะคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น แต่ฉันขออยู่อย่างนี้ ต่อให้ไม่มีตัวตน จะสักเท่าไรฉันก็พร้อมจะทน รับบทเป็นคนที่เธอไม่รัก เป็น แค่ที่พักชั่วคราวที่เธอคงไว้ใจ แล้วหายดีกลับแล้วหายดีก็ไป แต่ทำไงเธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี ทุ่มเทไปก็เป็นได้แค่นี้ รับบทเป็นคนแพ้ เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่จะคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น แต่ฉันขออยู่อย่างนี้ ต่อให้ไม่มีตัวตน จะสักเท่าไรฉันก็พร้อมจะทน รับบทเป็นคนที่เธอไม่รัก
เย่ สวัสดีฮะ2,500โอ้2,500เลยเหรอโอ้ my god เยอะจัง ดีมาบีมาหรือเปล่าครับ หูเคลือบทองแล้วค่ะสวัสดีมุก มีกำลังใจสอบเหรอ พระมาครับสวัสดีครับดาด้า สวัสดีมันอกหักทิปเพลงโกโกวาได้ครับเพลงโกโกวานะครับ <coughs> มา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคินิซึมิดา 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 มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคินิซึมิดา
เย้ สวัสดีครับพี่ป๊อช โอ้ย2,600โอ้ my god เยอะมากทำไมมันเยอะขนาดนี้ สวัสดีตั้งต้น สวัสดีบูม บูมบูมระอ้าวบูมบูมได้ครับผมขอตั้งสายก่อนนะอีก5 นาทีผมจะไปแล้ว เดี๋ยวให้ปอช อ๋อผมขอ spoil เพลงใหม่นะเดี๋ยวยังไม่ได้เริ่มทำนะแต่ว่าเริ่มแต่งละแบบ ครึ่งหนึ่งละโอเคนะผมขอมา แบบว่าดีมากจริงๆมา มันแบบว่าโอ้ my god amazing สุดๆนะครับ
ครั้งแรกที่พบกับเธอคนนี้ และในใจรู้สึกโชคดี ที่มีเธอ ในวันนี้เหมือนฝันไป รักแรกพบมันเป็นอย่างไร ในวันนี้ได้รู้ว่าเธอ คนนี้ และวันนี้ก็รู้ ว่าเรา เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่งคนก็เท่านั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา เรื่องเธอ แต่ในใจมันยังคงมีแค่เธอ จะรอเธอตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่เคยเปลี่ยนไป จะรออยู่ตรงนี้ ตรงที่เดิมที่เราได้เจอ อยากจะรู้ เป็นได้แค่เพื่อนจริงๆไหม Oh baby จะรอเธอเหมือนเดิม
เย้ รอแล้วฮะ โอ้คนขอมา10คนเลยเหรอ เอาจริงก็คือแบตจะหมดแล้วล่ะ โอ้2,684คน แต่งเพลงเหมือนอกหัก เพลงนี้มันมี story เพลงนี้มันมี story จริงๆตอนนี้คนที่ เกี่ยวเพลงนี้กำลังดูอยู่นะครับเพลงนี้มันมี story เนาะอ้ำ อ๋ออ้ำไม่อยู่แล้ว Can you sing for you For you มันคอร์ดอะไรอะ For you มันคอร์ดอะไรบ้างอะ For you ร้องไงนะFor you ร้องไงนะ
รู้ว่าเธอเป็น คำว่า คิดถึงกันมีบ้างไหมอยากจะรู้ว่าเป็นห่วงกับคำว่าคิดกับคำว่าคิดถึงกันคิดถึงกันมี กับคำว่าคิดกับคำว่าคิด บ้างกับคำว่าคิดถึงกันมีบ้างไหมแค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright I'm alright กับคำว่าคิดถึงกันมีบ้างไหมแค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright I'm alright
ร้องไม่เป็นละลืมละ <coughs> ลืมจริงๆด้วย อ๋อเพลงไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ขามันก็ยาวตัวก็โตดูช่างสูงใหญ่อยากจะโต อย่างไดโนเสาร์ ใช่ไหม หรือว่าของเชสเตอร์ เชสเตอร์ร้องไงอ่ะลืมละไม่ได้ สารภาพเลยนะไม่ได้ฟังเลยแต่ว่ารู้แค่ว่าเพื่อนทำดีมากรู้แค่นั้นแหละ นี่ว่าเพลงนี้กำลังมาแรง เพื่อนรอบแบบชอบร้องเพลงซ้ำๆนะจริงๆแล้ว แบบว่า
แค่ได้พูด แค่
เฮ้ยไม่ใช่ละ ธันวาเหรออีกแล้วเหรอ ร้องไงนะ เอ้ยใครจำเพลงท่อนแรกธันวาได้บ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับ ธันวาร้องไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ธันวาร้องไง ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง ธันวาร้องไงก่อน <coughs> เฟิร์สลืมจริงๆอะเนี่ย แบบ เฟิร์สลืมจริงๆ เอ้ยไม่ใช่แล้ว อ๋อ
จะต้องเหงาอีกนานไหม อยากจะพบคนคนนั้นคนที่ทำให้ฉันได้รู้ว่ารักคืออะไร แต่แล้ววันหนึ่งเธอเดินเข้ามา คนที่ฉันเฝ้าตามหา มานาน จนถึงวันนี้ วันที่มีเธอ เป็นของขวัญในปีนี้ ที่สวยและงดงามเพราะเป็นเธอคนคนนี้ทำให้ธันวาปีนี้ดูสดใส อีกครั้ง
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยครับผมร้องไม่ถึงแล้ว Because of you เปลี่ยนเพลงดีกว่าเหมือนลืมเนื้อ ให้ตายเถอะเพลงตัวยังลืมเนื้อเลย <coughs> แป๊บหนึ่ง ของขวัญในปีนี้ใช่แล้ว ใช่แล้วถูกต้องเพราะว่า เรา จะมา ร้องเพลง เดี๋ยว ทุกคนก่อนไปก่อนจะร้องต่อเพลงสุดท้าย เฟิร์สจะทำเสื้อมาทั้งหมด250ตัวซึ่ง เฟิร์สไม่รู้ที่แบบว่าทำน้อยเพราะว่ากลัวมันไม่หมดนะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงมันจะมีรอบต่อไปนะครับเป็นรอบ pre-order นะครับผมซึ่ง เฟิร์ส ผมจะถามว่าถ้าเกิด 2,651 คนในนี้ซื้อเสื้อผม ผมจะไลฟ์ทุกวันเลย ผมจะไลฟ์ทุกวันจะลงรูปทุกวัน แล้วผมก็จะไหว้พระทุกวันนะครับ นะ นิดหน่อยนะคนกันเอง โอเคนะ ครับซึ่ง โอเคเพลงสุดท้ายผมจะไปแล้วเพราะว่าแบตเฟิร์สเหลือ8มาสวัสดีครับพี่แฟรงค์พาลอตพูดจริงเท่ากับ พูดไม่อะไรเนี่ย มา
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เผลอคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่นานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอและตื่นตอนเช้าคิดถึงเธออากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธออยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเราลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาว มากมายเป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบน ถ้าอยากจะฟังก็ไปเปิดใน YouTube 400,000 วิวนะครับขอบคุณครับผมเย้ โอเคครับเพลงสุดท้ายในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ อุ้ยปากชมพูเป็นกระจับมากเลยอะ
ฝากติดตาม เพลงเลยนะ พี่แพทครับถ้าพี่แพทดูอยู่นะครับเพลงใหม่พี่สุดยอดมากฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผม FC พี่นะครับ Love you so much very much very good มีด้วย เพลงสุดท้ายแล้วนะ มาผมจริงจังละสุดท้ายแบบท้ายสุดแล้วก็ เฟิร์สจะไปแล้วนะครับ
เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา ปล่อยหัวใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอทั้งนั้น ทุกๆคำรำพันเอ่ยออกผ่านใจ ให้เธอ รู้ อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออย่างนี้ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน
โอเคพอละ สวัสดี 2,804 คนครับซึ่ง เฟิร์สจะบอกว่า ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับจริงๆวันนี้ก็เห็นในแบบว่าก็ไปส่อง Twitter มาแหละก็ไปดูมาว่า เขาบอกว่าให้ไลฟ์หน่อยได้ไหมผมก็ ไม่ได้ไลฟ์นานไงก็เลยแบบ ก็เลยมาไลฟ์หน่อยก็ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนะ ก็เลยมาไลฟ์ อ่ะก็ฝากทุกคนติดตาม ผลงานนะครับเสื้อ แล้วก็เพลงแล้วก็ เร็วๆนี้ ผมเชื่อมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลย อยากจะบอกว่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามอยู่นะครับ 2,813 คนนะครับถ้าเกิด 2,798 คนตอนนี้ซื้อเสื้อผม ผมจะ เปิดค่าย First Entertainment โอ้ยไม่จริงไม่จริงหรอเล่นผมจะ จะทำอะไรก็ได้นะครับ นะ 2,792 คนนะครับนะ คนกันเองนะ สวัสดีก่อน ผมจะรวยถูกต้อง <laughs> ถ้าเกิด 2,827 คนนี้ซื้อเสื้อเฟิร์นนะครับ ผมจะรวย 100% แล้วก็ผมจะเอาเงินครึ่งหนึ่งเนี่ย เก็บไว้ที่ผม แล้วก็ นะครับ <coughs> ตามนั้นโอเค ก็ผมจะเอาเงิน ครึ่งหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้รวยชิเม้งเมงโป้งชิเมเมงโป้งจะทำเสื้อขายอ๋อเยสไซกอน เอาสินะครับ240 208เอ้ย 2,849 คนแบตผมเหลือ 5% ซึ่ง มันกระตุกแล้วและเครื่องมันก็ร้อนด้วย ทุกคนครับฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับในไม่ช้าผมบอกเลยน่าจะประมาณไม่เกินเดือนหน้านะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็สวยถูกใจทุกคนแน่นอนครับถ้าทุกคนซื้อผมก็จะรวยครับนะครับ 2,000 ว่าขึ้นจะมาให้ดีครับ เพื่อนไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่หมดหมดแน่ ครับสวัสดีครับพี่โฟน ก็ตามนั้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับแล้วจะมาไลฟ์ ใหม่ นะครับขอโทษที่ไม่ ได้ค่อยมาไลฟ์เท่าไหร่ พี่ปอไม่ต้องซื้อพี่ปอผมให้ฟรีเลย พี่ปอจะซื้อทำไม คนกันเอง spoil ราคาหน่อยครับยัง spoil ไม่ได้นะครับต้อง รอก่อนนะครับแต่ว่า โอเคเอาอย่างนี้ 2,820 คน ผม จะทำ400 ตัวโอเคนะ400 ตัว 400 ตัว นะครับ400 ตัว ตามนั้นฝากด้วยนะครับถ้าไม่หมดผม ก็จะไม่รวย นะครับถ้าไม่หมดมันก็จะไม่รวยอ่ะดิ ใช่เดี๋ยวจะไปละก็คิดถึงทุกคนนะครับผม 2,794 คน เฟิร์ส400ก็ ทุกคนมาช่วยลงทุนกับผมไหมเอาไหม มาช่วยลงทุนไหม ตายละ 4,000ถ้ามันไม่หมดนี่ อันนี้ผมก็ ตายเลยนะครับ1,000ก็ไม่พอลูก รอกดแล้วครับเอางี้ผมเพิ่มจะ400แล้วก็รอต่อไปเป็น pre-order นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมัน ไปได้ด้วยดีถ้าเกิด มันธุรกิจผมไปได้ด้วยดี ผมก็จะ มีความฝันที่จะไปออกอายุน้อยร้อยล้าน เราก็เปิดร้าน CO2 ที่สยาม แล้วก็ไปเปิดที่หมาเก๊าเหมือนไอดอลของผมนะครับ โทรศัพท์แกสิ้นยังใกล้นะครับซึ่งผมจะไปแล้วจริงๆนะครับ28ไปแล้วนะครับทุกคน ฝากทุกคนด้วยนะครับผมตั้งใจทำมันอย่างหนักนะครับ ตั้งใจทำกับเพื่อน นะครับผม ก็ ฝันดีนะครับสำหรับวันนี้ Good night นะครับผมเดี๋ยวเฟิร์สจะไป อาบน้ำนะครับโทรศัพท์เธอไปหรือยังยังครับ คือแบบไม่ได้ไลฟ์นานมาก แบบสุดๆก็เลย เห็นทุกคนว่าอยากให้มาไลฟ์เฟิร์สก็เลยมาไลฟ์ดูนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงรายการไลฟ์แบบ ทุกวันเลยเฟิร์สก็แบบ โอเคมาไลฟ์บ้างก็ได้เห็นคนขอมาเยอะนะครับแล้วก็ มีคนในพวก ใน DM ใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเฟิร์สก็กดอ่านนะแต่ว่าเฟิร์สไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าเฟิร์สไม่ได้ตอบใครอยู่แล้วนะก็ใครที่สอบก็ตั้งใจนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ทุกๆคนเลยที่ทักมานะเฟิร์สก็จะอวยพรนี้แล้วกันครับตั้งใจสอบขอให้สอบผ่านนะครับแล้วก็สำหรับวันเกิดใครก็ Happy Birthday นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างขอให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับแล้วก็ เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับผม ส่วนใครที่มีคนทักมาบอกว่าหนูติดโควิดขอกำลังใจหน่อยก็คนที่ติดโควิดนะครับมันก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ รักษาตัวให้ดีแล้วกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผมมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคน ได้ครับฝันดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ไป